โอเคครับเรากำลังจะเผารังผึ้ง
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ชาแนล ยูนิค ไลฟ์สไตล์ ครับ เมื่อกี้ผมได้เดินไปหลังบ้านนะครับ แล้วก็ไปเจอรังผึ้งรังนึง เรากำลังจะไปเผาผึ้งกันครับ ไปเลย โอเคครับ เรากำลังจะเผารังผึ้งกัน ครับ ก็เผาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นนะครับว่ารังมัน ใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้แม่มันกำลังบินว่อนอยู่รอบรังนะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปกลัวมันชกให้มันต่อย เริ่มที่จะหล่นแล้วครับ หล่นแล้วครับ ไฟครับหล่น ไฟมอดหมดแล้วครับ ครับ โอ้โหย มันก็ยังไม่หมดนะครับ รังใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย ตอนนี้นะครับ รังมันได้ มอรังมันร่วงลงที่พื้นแล้วครับ จะร่วงไหม ร่วงไหม มันมีจังหวะนะครับ ที่รังร่วงลงอยู่ที่พื้น ผมต้องก้มลงไปเก็บเสียมันต่อยบ้าง เพราะผึ้งนะ ไม่ใช่แมงวันที่มันต่อยจะไม่เก็บ โอเคครับ มันคือผึ้งแมลงวันได้เท่านี้ครับเพื่อนๆ ครับ มาครับ เราก็ทำการบีบดูว่าน้ำผึ้งเราได้เท่าไหร่ครับ ผึ้งก็ผึ้งรังตั้งใหญ่ทำไมได้เท่านี้เนี่ย โอ้โห ได้เป็นขวดโค้กเลย มั้ง เอาอืดใช้แรงบีบหน่อยเผื่อน้ำผึ้งมันจะออกมาเป็นไห บีบเข้าไป หวานมากเลย ก็ได้เท่านี้ครับ ครับได้มาถึงฝายฉลามนะครับ
อืม อร่อย
ก็สรุปว่า มีเป็นลังครับแต่ว่า ก็ประมาณเท่า ขวดฉลามได้น้ำหวานไม่ได้สักครึ่งหนึ่งครับ ก็เสียเที่ยวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ